ครับ นี่ นี่เลย ป้อมใจปั้มเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะอะไรนะ ไม่ร้องไม่ให้มาลายใช่ไหมคือจะโฟกัสแต่ว่าห้ำน้อยคนจนเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่คิดเห็นยังไงกับคำว่าห้ำน้อยบ้างครับ อ๋อแม่ใส่หัวนะแม่ไม่สนใจโอเค แม่ไม่สันทัดเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับแม่ครับ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ด้วยครับนะฮะ นี่เอารีบไปไหนแล้วยังไม่จะจับไม้จับมือกันเลย ได้นะได้ได้แหละ รู้เรื่องกันเรารู้กัน รู้กันแต่เราขอบคุณครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเพลงเมื่อกี้ อยากหน้า <laughs> ขอบคุณครับ นะฮะ แม่ถึงกับมือสั่นเลยทีเดียวนะ โอเคครับ ขอบคุณครับหวานๆสักหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะครับ ยอมตายเพราะน้ำตาลครับขอบคุณครับ ขอบคุณมงด้วยครับนะ